เรียงลำดับในการปั่น ID นะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยเพื่อนๆน่าจะติดตามผมอะเนาะน่าจะเห็นว่าเฮ้ยหลังๆผมเปิดตัว sup บ้างตัวนู่นนี่บ้างอะไรเงี้ย ทีเนี้ยผมเลยอยากบอกว่าเพื่อนๆบางคนนะครับที่กำลังเข้าใจผิดอยู่ดังนั้นคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเรียกว่าแจกแจงแล้วกันว่าเฮ้ยมันเป็นลำดับของ ID ว่าคุณควรทำอะไรก่อนอะไรหลังไม่อย่างนั้นถ้าเรียงผิดเดี๋ยวมันจะซวยโอเคเดี๋ยวผมขอเริ่มก่อนนะเนื่องจากว่า ID ของเราเนี่ยผมจะนับเอาตั้งแต่ ID เริ่มต้นเลยนะ ID เริ่มต้นเพราะว่าหลายๆคนเป็น ID ดองเพชรมาอ่ะทีเนี้ยเป็น ID ดองเพชรมาผมจะบอกว่าอันดับแรกที่คุณจะต้องทำนะนี่คือทุก ID เลยนะไปแลกตัวละคร3ดาวย้ำอีกทีใครทราบอยู่แล้วขออภัยแต่ต้องไล่เพราะหลายๆคนเข้าใจผิดเยอะมากครับมาไล่ก่อนครับนี่คือขั้นที่1โดย ID เราแบ่งเป็น1 2 3 ขั้นนะไอ้ขั้นที่3เนี่ยเดี๋ยวบอกให้อ่ะมาเริ่มจากขั้นแรกก่อนแนะนำว่าทำแบบนี้นะไม่งั้น ID ของคุณจะไปลำบากนะครับอันนี้คือคำแนะนำนะที่เหลือเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่อันดับแรกเลย1นะคุณต้องแลกตั้งแต่ตัวโซโลนี้ขึ้นไปจนนะครับจนตัวนี้นะผมย้ำอีกทีนะแลกให้ครบครับตั้งแต่โซโลถึงตัวนี้แลกทุกวัน เพราะว่า1วันน่ะเอาแค่นี้แลกให้ทันก่อนเนื่องจากว่าเป็นสายฟรีมันไม่สามารถที่จะเอาแต้มเยอะแยะมากมายขนาดนั้นมาแลกได้แล้วสมมติถ้ามีคนบอกว่าเฮ้ย แล้วถ้าแลกแล้วอะแต่แต้มมันเหลือผมก็จะบอกว่ามันเหลือว่าช่วงนี้กิจกรรมมันเยอะแต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่มันจะมีกิจดังนั้นคุณแลกเนี้ยไปก่อนจนกว่านะครับอันนี้คือคำแนะนำนะไอตัวพวกเนี้ยจะบูต3ขั้น1ย้ำแล้วนะจนกว่าจะบูต3ขั้น1เท่านั้นนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นการฟิกนะนี่คือขั้นแรกแล้วต่อมาไอ้พวก2ดาว3ดาว2ดาวไม่ต้องเอาไปลงเล่น3ดาวพวกนี้คุณจะลงก็ได้แต่คำแนะนำลงแค่วิ่งกับโล่เพราะหมัดลำบากชิบหายไม่แนะนำเลยจนถึงทุกวันนี้หมัดผมก็ยังไม่ได้เล่นต่อนะครับสาระ3ดาวเอาให้ดูกันจริงๆนะผมไม่ได้เล่นเลยนะเห็นป่ะหมัดคือไม่เล่นเลยหลัง3ดาวแค่ไหนแค่นั้นได้เมื่อไหร่ก็เอาเมื่อนั้นขาดอีก4ตัวมั้งใช่ขาดอีก4ตัว เคลียร์นะทำตามหรือไม่ตามก็ได้ใครขยันจะเอาหมัดไปลงก็ได้ไม่อันนี้ไม่ได้ห้ามแต่สำหรับผมคือผมไม่ได้เอาลงนะครับโอเค จบนะนี่คือขั้นแรกขั้นที่2ครับหลังจากที่ไอ้3ดาวพวกนั้นเนี่ยมัน boost 3ขั้น1หมด จะสิ้นสุดที่ overboost ประมาณ 60-70 และระหว่างนั้นเงินที่มีทรัพยากรที่มีทุกอย่างไปลงกับ overboost และเงินก็จะหมดกับตรงนี้ overboost ของคุณจะอยู่ที่ 60-70 นะครับส่วนที่เหลือคุณก็แค่เอาตัวละครเหล่านั้นน่ะ3ดาวอ่ะไปลงเล่นซะเพื่อเก็บให้ได้2เดือน1ตัวเนี่ยคือเล่น2เดือน คุณก็จะได้มา40เศษนะครับอันนี้คือบอกไว้เผื่อ บางคนไม่ทราบแล้วกันนะ มาที่ตรงนี้ครับอย่างตอนนี้ผมเองก็ทำ อย่างเฮลเมโปแล้วกัน อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างนะ คุณเอา 3 ดาวลงไปเล่นซะ จนติด100อันดับแรก ซึ่งมันง่ายแค่หมื่นนิดๆก็ได้ละ ส่วนใหญ่หมื่นนิดๆ เล่นไปเลย 2 เดือนเต็มๆ ต่อตัวนะ มี 10 ตัวก็เล่น 10 ตัว แต่ทยอยได้ เอ้ย ซีซั่นนี้ 4 ตัว ซีซั่นหน้า 4 ตัว ทยอยได้ ไม่ใช่ปัญหานะครับ อันนี้เคลียร์นะ ให้ได้2เดือนนะครับ 4 ซีซั่นเนาะ2เดือน 4 ซีซั่นนะ คุณจะได้ตรงนี้ 40 เพื่อเอาไปทำ boost 3 ขั้น 2 overboost ของคุณก็จะตกอยู่ที่ 100 เป็นที่เรียบร้อย เคลียร์นะ นี่คือขั้นแรกนะ หวังว่าน่าจะ get นะ ผมสรุปครบแล้วนะครับ โอเค อันดับต่อมาขั้นที่ 2 ครับ หลังจากที่คุณเอาแต้มมานู่นนี่นั่นเนี่ยไปเคลียร์ใน 3 ดาวเสร็จละ อันดับต่อมาที่คุณต้องทำครับ คือมันเริ่มแรกครับ สีขาวกับดำนี่คือ step ที่ผมทำมานะ สีขาวกับดำตรงนี้ผมไม่แลกเพราะว่า boost 3ไปแล้ว ชัดเจนนะ boost 3ไปแล้วนะ ส่วนตัวละครอย่างเช่นแอตลาสผมอีก 46 เศษตรงนี้ 46 เศษแอตลาสของผมนะครับ ก็จะ boost 3แล้วเหมือนกัน แลกตั้งแต่ไม่มีตัว แลกมาเรื่อยๆ แล้วระหว่างแลกอยู่นั้นดันเปิดได้ตัวละคร แล้วก็มีอีเวนต์ของเกมที่มันแจกเศษมาเยอะ ผมก็แลกเรื่อยๆครับ นั่นแหละครับ ก็เนี่ยตอนนี้จะ boost 3แล้ว get นะ ก็คือเอาแต้มที่เหลือจากไอ้3ดาวเนี่ยมาลงสีดำกับขาว เข้าใจเนาะหวังว่าจะเข้าใจนะ เอาให้เรียบครับ เคลียร์นะ หลังจากนะครับ โอเค 4 ดาวตรงนี้ที่เป็น boost 3แล้ว นี่คือขั้นที่ 2 นะ หลังจากเสร็จแล้วที่เหลือนะครับ คุณจะเอาไปลงสีไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเขียว น้ำเงิน แดง นี่คือคำแนะนำนะ จบตรงนี้ โอเค เมื่อกี้ขั้นที่2หวังว่าน่าจะเคลียร์แล้ว ที่เหลือ Overboost มันก็จะขึ้นตามที่คุณเสร็จ เสร็จแค่ไหนก็จะขึ้นตามเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นสายฟรีส่วนใหญ่จะอยู่ที่ Overboost 110 โดยเฉลี่ย มันจะไม่เกินนี้หรอก ยากมากๆนะครับ อันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ 3 เราจะแบ่งแล้วว่าเติมหรือไม่เติม ก็คือขั้นนี้แหละครับ ขั้นที่3เนี่ยเติมหรือไม่เติม ที่เหลือเพื่อนๆต้องเลือกเอา ถ้าไม่เติมก็แลก3ดาว 4 ดาวเงี้ยเรื่อยๆ boost 3 up ได้ก็ up up ไม่ได้ก็ช่างมัน เล่นเรื่อยๆ แค่นั้นเอง แต่สำหรับคนที่เติม คุณสามารถทำ Overboost 200 ต่อได้เลย โดยมีวงเล็บนะครับ เพื่อนๆจะต้องเปิดตู้ 10 เสมอ ย้ำนะเสมอนะครับ เพราะถ้าไม่เปิดคุณจะไม่ถึง โอเค ที่เหลือเนี่ยคุณก็แลกเอา แต่ว่าคุณจะทำ Overboost ไหมนั่นคือขั้นที่แรก เรียกว่าย่อยแรก ย่อย2เนี่ยคือเติมเดือนละ150 บาท และไปแลกตัว legend พวกเนี้ย เอามาทำเป็น sup ชัดเจนยัง มันมีแค่ 2 ตัวเลือกครับ 1. ทำ4ดาวเมื่อกี้แลกให้เป็น boost ซะ 2. เน้นตัว sup คุณก็ไปเลือกเอา ถ้าอย่างแรกก็คือว่าคุณจะทำ overboost ได้เร็วเวอร์มากๆ ส่วนอันที่ 2 ครับแท็กไม่ sup ของคุณน่ะจะเพิ่มเวอร์เช่นเดียวกัน แต่ overboost จะไม่เวอร์ แต่ sup จะเวอร์ ชัดเจนป่ะ มันแยกกัน และให้ผมแนะนำคือควรทำขาวกับดำก่อน อันนี้คือคำแนะนำเลยนะ เช่นสมมุติว่าถ้าวันนี้คุณเติมเดือนละ150 บาท เนี่ยคุณก็เอาตรงเนี้ยแลกเรื่อยๆวันละ5เศษ5เศษ5เศษคุณแลกได้ทุกวันใช่ไหมอ้าวแล้วถ้าสายฟรีล่ะเราแลกไม่ได้แต่เราวิ่งแทนใช่มันจะช้ากว่าแต่ก็ตามหน้างานครับเพราะเราไม่ได้เติมไงมันเลยไม่มีทางเลือกนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะถือว่าผมไล่ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟังไปหมดแล้วนะว่าเฮ้ย ID ควรทำอะไรยังไงแบบไหนนี่คือเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะนี่คือเล่นแบบจน end game เลยนะแล้วทีเนี้ยก่อนจบคลิปครับมันจะมีเพิ่มเติมแทรกเล็กน้อยเนื่องจากว่าหลังๆเพื่อนๆน่าจะเห็นใช่ไหมว่าเกมเนี่ย มันเรียกว่าเป็นตัวเร่งแล้วกันแต่มันจะเป็นการเร่งโดยที่คุณจะต้องใช้เพชรเพราะมันจะมีตู้แบบนี้มา คุณก็ต้องเสียเพชรอยู่ดียังไงก็เสียบอกเลยเสียแบบเสีย 100% ด้วยอ่ะเสียแบบไม่มีทางเลือกเลยอะครับยังไงก็เสียอันนี้ต้องสารภาพก่อนนะที่เหลือก็ลองคำนวณดูแล้วกันว่าเฮ้ยเสียแค่ไหนที่เรารับได้หรืออะไรยังไงแบบนั้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องลองตัดสินใจกันอีกหนึ่งทีก็แล้วกันแต่ยังไงก็ต้องสุ่มนี่คือคำแนะนำนะสำหรับคนที่เล่นมาก่อนยกมือนะครับเล่นมาก่อนยังไงก็ต้องเอาเพราะถ้าไม่เอาพลาดแล้วพลาดเลยเหมือนตัวละครฮูฮูสีเขียวที่ผมไม่ได้จับตอนน่าจะเดือน4เสียดายไหมเสียดายครับเพราะถ้ามีมาเนี่ยตอนนี้แท็กสีเขียวของผมแทบจะครบแล้วขาดแค่ไคโดวิ่งเนี่ยไปวิ่งแค่เวล100มันก็จะได้แบบนี้เอามาเล่นละ5แท็กเลย เคลียร์นะเคลียร์นะแต่ถ้าสีแดงมันได้4แท็กนะครับแต่มันก็ถือว่าดีชัดเจนนะครับอ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าคลิปนี้น่าจะชัดทุกข้อนะครับแล้วก็พยายามไล่กันให้ถูกลำดับแล้วกันว่าตอนนี้ ID ของคุณอยู่ขั้นไหนทำขั้นนั้นอย่าข้ามเพราะถ้าข้ามภาพมันจะตัดไปเลยคือ overboost ของคุณไม่มีแล้วถ้า meta นั้นมันอาจจะไม่ใช่ขาวดำแต่เป็น3สีอ่ะทีนี้ซวยละเพราะว่าพอไม่ทำ overboost เนี่ย sup ของคุณมันก็จะไม่ขึ้นพอไม่ขึ้นอ่ะทุกสีคุณก็จะเล่นไม่ได้คือมันจะมีแต่เสียก็เสียอ่ะผมลองยกตัวอย่างสมมติว่าสีแดงของผมเนี่ยคือกากสุด ผมขอเอาสีแดงขึ้นมานะ เนี่ยและคุณลองดูนะเนี่ยเอา3ดาวมาใส่อ่ะดูดิ160กว่าเห็นป่ะแต่เป็นเงี้ยทุกสีอยู่แล้วทำไปเลย overboost มันก็จะขึ้น sup มันก็จะขึ้นคุณจะเล่นได้ทุกสีไงและนอกเหนือจากนั้นถ้าหากคุณเล่นขาวดำคุณลองดูนะถ้าคุณเล่นขาวดำขั้นต่ำ sup ก็150อยู่ดีเห็นป่ะคุณลองดูโรเจอร์มันจะอยู่ดีไงแต่ไม่ใช่140ชัดปะคือมันจะได้หลายอย่างไงผมเลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้คุณต้องลำดับประมาณนี้อย่าข้ามครับพอถ้าข้าม ID ของคุณมันจะแย่เอาแล้วถ้ามาปรับทีหลังมันก็ลำบากเพราะว่าทรัพยากรของคุณอ่ะมันลงไปแล้วไงมันลงกับพวก4ดาวพวกเนี้ยทั้งที่คุณยังไม่อัพก็ได้อ่ะไปแล้วแล้วมันจะไม่พอแล้วทำตรงเนี้ยมันได้สีเดียวแต่ที่เมื่อกี้ผมพูดทุกสีครบหมดเลยแล้วค่อยมาอัพไล่ต่อหลังจากที่เสร็จแล้วอีกทีก็ได้แค่นั้นเองนะครับผมอ่ะหวังว่าน่าจะได้คำตอบกันครบเด้อ